สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งโทนสี ลงโปรแกรม Lightroom นะคะ อันดับแรกนะคะต้องมี 2 แอปนี้นะคะ คือแอป Google Drive กับ Lightroom นะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เข้าไปที่ Google Drive ค่ะ จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกไปที่คนคู่ค่ะคำว่าแชร์ค่ะ จากนั้นกดเข้าไปที่เซต7ค่ะ ทั้งหมดจะมี 15 โทนนะคะ ต่อไปเราจะดึงโทนสีลงโปรแกรม Lightroom นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้กดไปที่จุด 3 จุดด้านหลังโทนนะคะ โทนที่ 1 นะคะ ถ้าเป็น Android ให้กดคำว่าส่งสำเนา ถ้าเป็น iOS ให้กดคำว่าเปิดในค่ะ ให้เลือกไปที่ Lightroom นะคะ เปิด Lightroom ตอนนี้ค่ะ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ความเร็วเครื่องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โทนจะเข้ามาอยู่ที่ภาพถ่ายทั้งหมดค่ะ 1 โทนนะคะ เมื่อเราดึงโทนสีมาครบ 15 โทนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตั้งชื่อโทนนะคะ ให้กดไปที่รูปแรกนะคะ จะมีเลขบอกนะคะ โทนนี้เป็นโทนที่ 15 นะคะ กดไปที่จุด 3 จุดขวามือบนนะคะ เลือกไปที่สร้างการตั้งค่าล่วงหน้านะคะ กดไป 15 กดถูกค่ะ ต่อไปนะคะ ปัดไปทางขวามือนะคะ โทนที่ 13 นะคะ กดไปที่จุด 3 จุดขวามือบน สร้างการตั้งค่าล่วงหน้า 13 กดถูกค่ะ ปัดขวาค่ะ โทนที่ 12 นะคะ กดไปที่จุด 3 จุดขวามือบน สร้างการตั้งค่าล่วงหน้า 12 เช็คถูกค่ะ ปัดขวานะคะ อันนี้โทนที่ 11 นะคะ กดไปที่จุด 3 จุดขวามือบน สร้างการตั้งค่าล่วงหน้า 11 กดถูกค่ะ ปัดขวาค่ะ โทนที่ 10 นะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งหมด 15 โทนสีนะคะ เมื่อเราตั้งชื่อโทนสีครบทั้ง 15 โทนแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการแต่งรูปนะคะ ให้ลูกค้ากดไปที่รูปบวกค่ะ ข้างล่างเนี่ยค่ะ สีฟ้านะคะ ถ้าเป็นของ Android จะมีรูปขึ้นมาให้เลย ลูกค้าสามารถเอารูปมาแต่งได้เลย แต่ของ iOS ต้องกดจากม้วนฟิล์มค่ะ เมื่อเราเลือกรูปที่เราต้องการแต่งโทนสีได้แล้วนะคะ ให้เราเลือกไปที่ค่าตั้งไว้นะคะ อันที่ 4 เนี่ยค่ะ พอเราอัปเดตแล้วนะคะ มันจะมีคำว่า Premium กับ Library ขึ้นมานะคะ ให้เลือกไปที่ Library นะคะ เสร็จแล้วเลื่อนไปล่างสุดเลยค่ะ จะเห็นคำว่าการตั้งค่าล่วงหน้าของผู้ใช้นะคะ ให้กดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้สีที่เราตั้งค่าไว้นะคะ 01 02 03 04 ต่อไปจะเป็นวิธีการบันทึกนะคะ เมื่อเราได้สีที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้กดถูกค่ะ ถ้าเป็น iOS ก็กดรูปส่งออกค่ะ ส่งออกไปยังม้วนฟิล์มค่ะ